ครับ สวัสดีครับ ผมก้าไทยเอเวอเรสต์จากสาขาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเฮาเนาะวันนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้เข้ามาแอวหาแม่แจ่มเนาะมาพอตรงของแม่แจ่มแม่แจ่มอันนี้แม่แจ่มอยู่บ้านอย่างก็ครับแม่
ไม่หัวเดือ
บ้านห้วยเดืออ๋ออันนี้หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ตำบลแม่ยาเนาะของอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเฮาเนาะครับเนาะ อันนี้แม่แจ่มใส่ตัวแดก็ครับไปตอนตอนที่ว่านี่
โอทู
โอทูอีแหละ
เออโอทู
อ๋อใส่ช่วงทรงงวงอีแหละครับ
เออเออใช่
อ่า อันนี้ก็พองวงเปิ่นนะครับ พองวงเปิ่นหม้อกอนี่
เออ เออเออเออ
นี่ข้าวเจ้าเนาะ
เข้าใจ
อ่า นี่กำลังรอแดดแหมสักหน่อยแล้วครับแม่
เออรอแดด
<laughs> ช่วงนี้ฝนตกนะอ่าอันนี้ปีที่ผ่านมานี่เป็นได้ของข้าวแม่ก่อนมาใจของโอทู
โอ้มันมันจะได้เนาะมันดำเนาะมันเป็นมันเป็นติดโรคเลยเนี่ยเออ
อ๋อ เออเนาะแต่นี่พอสีบ่มีโลกแต่เนาะ
เออ
ครับ แล้วก็สีสูงเนาะ
เออใช่
พอเพียงอกผมอยู่นะขนาดข้าวเจ้านะอ่า นี่ครับถ้าว่า นี่ พอภาพรวมนะครับก็ถือว่างามเลยใจได้เลยเนาะ นี่แม่แจ่มปีนี้เป็นปีแรกนะครับแม่ที่หันว่าเป็นปีแรกเนาะ
เป็นแรก อ่า
อ๋อกูเตือนแม่ใจขยังนี่
เออใจยางกูเตียใส่ยาง
<laughs> อ๋อนี่นะครับ อันนี้เป็นตรงของแม่แจ่มเนาะเดี๋ยวจะได้ก็ขอฝากไว้ตัวเองครับ ถ้าแผลสนใจจะได้ก็รู้จักแม่แจ่มทางบ้านห้วยเดือเนาะถ้าได้ปะก็ลองปรึกษาพอนะครับ ว่าใส่เข้ากับยางเป็นได้ห้องของปุ๋ยปุ๋ยเอเวอเรสต์ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์นี่นะครับเหมาะก็เหมือนที่เปิ้นอู้กันก็เนาะจะได้ก็ขอฝากเถอะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ